สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของรับเงินฟรี ANC นะครับประจำวันที่ 25 26 นะสิงหาคมนะ 2564 นะครับเมื่อกี้จะบอกเป็นวันที่ 25 นะครับขออภัยด้วยเนาะ วันนี้นะครับเราจะมาทำ กิจกรรมนะครับจะมาจัดกิจกรรมนะครับเป็น EP ที่ 32 นะครับ ถึงแม้ว่า EP ที่ 31 จะไม่ครบ 1,000 วิวก็ตามนะแต่ว่า EP ที่ 32 ต้องมาอยู่แล้วเพราะว่าอะไร เพราะว่าก่อนหน้านี้นะผมก็ไม่ได้ลงคลิปไปนานเนาะประมาณ 4 วันด้วยกันนะผมก็เลยจะมาชดเชยนั่นเองนะว่าถึงแม้มันจะไม่ถึงนะผมก็จะแจกอย่างต่อเนื่องนั่นเองนะครับอินชาอัลลอฮ์ โอเคทุกคนนะใน EP ที่ 32 นี้นะครับเราก็จะแจกอั่งเปาอยู่ที่ 100 บาทเช่นเดิมนะครับสำหรับใครที่ไม่พอใจหรือไม่ก็คิดว่าไม่คุ้มก็ ข้ามคลิปนี้หรือไม่ก็ข้ามช่องของรับเงินฟรี ANC กดเลิกติดตามได้เลยนะครับตรงนี้นะก็แต่ว่าสำหรับคนที่สนใจที่จะรับนะก็สามารถมารับได้เนาะวันข้างหน้านะก็อาจจะเพิ่มนะจาก100 บาท200 บาท300 บาทก็ตามงบประมาณตามทุนที่ผมมีนะครับผมนะตรงนี้นะเพราะว่าผมก็จะต้องจัดสรรนะครับเกี่ยวกับงบประมาณเกี่ยวกับการเงินของผมด้วยไม่งั้นก็ผมก็จะติดหนี้นั่นเองนะตอนนี้ก็ติดหนี้อยู่นะครับผมโอเคทุกคนนะก็ เดี๋ยวเราจะมาสร้างซองอั่งเปากันนะครับก่อนที่เราจะรับอั่งเปานะเรานะต้องมีบัญชีของ LINE ด้วยต้องมีบัญชีของ True Money ด้วยนะครับเพราะว่า2บัญชีนี้มันสำคัญตรงที่ว่าผมจะส่งลิงก์อั่งเปานะ ผ่าน LINE แอดนั่นเองนะผ่าน LINE ฉะนั้นคุณต้อง มาเพิ่ม LINE ด้วยก็คือต้องมีบัญชี LINE ด้วยนะครับตรงนี้นะแล้วก็นะครับตรงที่ว่าบัญชี LINE คุณจะต้องส่งโค้ดไปซึ่งโค้ดของผมนั้นนะคุณนะครับต้อง ส่งให้ตรงกับที่ผมบอกในคลิปวิดีโอนี้ถ้าส่งไม่ตรงกันแล้วก็ถ้าส่งในช่วงระยะเวลาที่ผมไม่ได้บอกในคลิปวิดีโอนี้คุณก็จะไม่ได้รับลิงก์อั่งเปานั่นเองนะครับโอเคนะให้เราไปโหลดนะทั้ง2แอปนี้ก่อนนะครับหลังจากที่เราโหลดเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาสร้างซองอั่งเปากันนะครับ โอเคทุกคนนะเดี๋ยวเราจะสร้างซองอั่งเปานะครับ100 บาทเช่นเดิมนะครับตรงนี้นะ แล้วก็จำนวนคนรับอั่งเปานะครับก็จะอยู่ที่ วันนี้แจก200ดีกว่าทุกคน200 บาทนะครับแล้วก็ จำนวนคนที่รับซองอั่งเปานะก็100คนเลยแล้วกันเนาะแล้วก็สุ่มกันเอานะครับตรงนี้นะแล้วก็การ์ดอวยพรนะก็จะขอให้ เงินทองไหลมาเทมานะครับอามีนเนาะอินชาอัลลอฮ์ตรงนี้นะแล้วก็จะสร้างมูลค่าซองตรงนี้นะครับแล้วก็จะกด แคปหน้าจอเพื่อจะทำหน้าปกคลิปนะครับขออนุญาตตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็กดยืนยันเพื่อสร้างลิงก์อั่งเปานะครับ ทุกคนนะระบบบอกว่าไม่สามารถทำรายการได้200 บาท เดี๋ยวผมจะย้อนกลับไปนะครับ งบประมาณเกินหรือเปล่าเพราะว่าผมนั้นโดนจำกัดนะครับต้อง50คนแล้วล่ะ เดี๋ยวลองยืนยันใหม่นะครับ โอเคทุกคนนะรอบนี้นะครับผมนะสร้างได้เนาะแสดงว่าขออภัยทุกคนนะสร้าง200บาทไม่ได้เนาะต้องสร้างแค่100บาทเองนะครับโอเคงั้นก็100บาทก็100บาทแล้วกันเนาะโอเคเดี๋ยวผมจะไป นะครับนำลิงก์อั่งเปานี้ไปไว้ใน Line แอดนั่นเองนะก็ให้เรานะทำการเปิดบัญชีของ Line ก่อนเพื่อที่จะไปแอด Line นั่นเองนะครับ เรามาแอด Line กันนะครับ โอเคทุกคนนะครับก็ให้ทำการกดเข้ามาใน Line ก่อนแล้วก็จากนั้นก็ให้มาที่ในส่วนของการเพิ่มเพื่อนตรงนี้นะครับกดเข้าไปนะครับ1ครั้งด้วยกัน จากนั้นก็นะครับให้เรามาที่คำว่าค้นหานะครับแล้วก็ใส่นะครับ ID Line ตามผมเลยหรือคุณจะแอดนะแอด ตรงนี้ได้เลยนะครับผมจะขึ้นเป็นแบนเนอร์แล้วกันเนาะในส่วนของ QR code นะคุณก็ไปสแกนได้เช่นกันนะครับตรงนี้นะก็ส่วน ID Line นะผมก็จะแปะไว้ข้างๆคลิปวิดีโอนี้ด้วยเช่นกันเนาะ @EEV นะครับ 8393H นะครับแล้วก็กดค้นหาด้วยกันเนาะก็จะขึ้นนะครับในส่วนของบัญชีนะ แอดไลน์นั่นเองก็ให้เราทำการเพิ่มเพื่อนให้เรียบร้อยนะครับตรงนี้นะครับ จากนั้นก็ให้เรากดแชทนะตรงนี้กดเข้าไป สำหรับคนที่เพิ่มเพื่อนใหม่นะครับก็จะมีข้อความตอบกลับเข้ามานะครับก็คือตรงนี้เลยนะเป็นข้อความว่าสวัสดีคุณตามด้วยชื่อของเราสำหรับไลน์นี้ใช้เพื่อรับเงินฟรีจากอั่งเปา True Money Wallet นะครับที่นี่จะไม่มีการลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะครับถ้าคุณสนใจรับอั่งเปากรุณากรอกรหัสโค้ดตามที่แจ้งไว้ในคลิปช่องรับเงินฟรี ANC ได้เลยนะครับอันนี้คือข้อความตอบกลับสำหรับคนที่ เพิ่งเพิ่มเพื่อนใหม่นั่นเองนะครับ ต่อมาคือในส่วนของโค้ดในวันนี้นะ ก็คือนะครับโค้ดในวันนี้มีชื่อว่าแปลกหน่อยนะวันนี้เนาะ โค้ดในวันนี้แปลกหน่อยบอกเลยว่าเซอร์ไพรส์มากเลยนะครับ ก็ พิมพ์เลยนะ ภาษาไทยนะครับเลิก ติดตามนะอันนี้คือโค้ดของวันนี้นะใช่แล้วทุกคนนะผมใส่โค้ดวันนี้คือคำว่าเลิกติดตามนั่นเองนะโอเคแล้วก็ให้เรานะกด ส่งได้เลยนะครับกดตรงนี้เลยนะ เมื่อเรากดส่งไปนะก็คือเขาอ่านแล้วนะระบบอ่านแล้วก็ จะมีข้อความเข้ามา2ข้อความด้วยกันนะ จะบอกก่อนเลยว่าโค้ดนี้นะครับคุณต้องส่งนะครับ คุณต้องส่งนะในช่วงเวลา 19:15 น.หรือ 1 ทุ่ม 15 นาทีด้วยกันจนถึงเวลา 2 ทุ่มพอดีเป๊ะนะครับ ถ้าคุณส่งก่อนเวลา 19:15 น.เช่น 19:14 น.ด้วยกัน ระบบนะจะอ่านอย่างเดียวแต่ไม่มีข้อความตอบกลับแบบนี้นะครับ ฉะนั้นให้คุณส่งตามเวลาที่ผมกำหนดก็คือเวลา 19:15 น.นะครับ หรือเวลา 1 ทุ่ม 15 นาทีนั่นเองนะครับ พอคุณส่งในช่วงระยะเวลานี้ก็จะมีข้อความตอบกลับอ่านว่าอ่านแล้วแล้วก็มีข้อความตอบกลับว่า สร้างอั่งเปานะครับ วันที่ 26 นะครับ เดือนสิงหาคม 2021 นะครับ ตรงนี้เลยนะ และอั่งเปานี้จะหมดอายุไปในวันที่ 29 นะครับ แต่ว่าถ้าสิทธิ์นี้เต็มจะไม่สามารถรับอั่งเปาได้นะครับ ถ้าสิทธิ์เต็มมันจะขึ้นหน้าแบบไหน ถ้าคุณกดลิงก์ไป ถ้าสิทธิ์มันเต็มก็คือว่ามีคนรับหมดแล้วมันจะขึ้นหน้าแบบนี้นะครับ นี่เลยนะครับ อันนี้คือของเมื่อวานนะ แต่ว่ามันจะขึ้นหน้าแบบนี้ถ้ามีคนรับเต็มแล้วนั่นเองนะ ก็จะขึ้นว่าซองอั่งเปานี้แจกหมดแล้วนั่นเองนะ แต่ถ้าสิทธิ์ยังไม่เต็ม ถ้าคุณกดลิงก์ไป ถ้าสิทธิ์ยังไม่เต็ม คุณสามารถรับได้ มันจะขึ้นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ มันก็จะขึ้นแบบนี้ ให้เรานะทำการกรอกเบอร์โทรศัพท์ของเราที่เป็นเบอร์ True Money Wallet ที่เราทำการเชื่อมกับบัญชีของ True Money Wallet 10 หลักด้วยกัน สมมตินะผมก็กดไปส่งนะครับ 10 หลักด้วยกัน มันจะขึ้นเป็นสีส้มแบบนี้ คุณก็กดว่าตกลงไปนะ กดตรงนี้ตกลงไปนะครับ ทีนี้ผมขอไม่กดเดี๋ยวมันจะเสียสิทธิ์จาก 50 คนเหลือแค่ 49 คนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของซองอั่งเปาว่าอั่งเปานี้มีการใช้งานแล้วหรือยังนะ จะสังเกตว่าอั่งเปานี้ยังไม่ถูกใช้งานนะครับ ตรงนี้นะ จะหมดเขตวันที่ 29 ตามที่เราแจ้งไว้ในข้อความเป๊ะเลยนะครับ 50 คนจำนวนเงินก็ 100 บาทด้วยกันเนาะ ก็ตามนี้เลยแล้วกันนะครับสำหรับคนที่สนใจนะที่จะรับอั่งเปาก็รับเลยนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีกันนะครับ ถ้าใครอยากให้มีกิจกรรมนี้ต่อไป ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ไปยังเพื่อนๆของเราด้วยแล้วกันเนาะ ขอบคุณทุกคนมากๆ เดี๋ยวเจอกันใหม่ใน EP ที่ 33 นะครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับEP ที่ 33 จะเกิดขึ้นถ้าผมสร้างอั่งเปาแล้วก็สำเร็จ ผมก็จะสร้าง แต่ถ้ามันขึ้นว่าเป็นวงเงินเต็มแบบเมื่อกี้ก็แสดงว่าไม่มี EP ที่ 33 เนาะ หวังว่าเพื่อนๆจะเข้าใจกันนะครับ โอเค วิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย สวัสดีครับ ขอบคุณครับที่รับชมคลิปนี้จนจบนะครับ